มีใครรู้จักเมนูนี้กันบ้างคะ ชีวิตติดครัววันนี้เจจะมาแจกสูตรเมนูข้าวกั๊นจิ๊นเป็นอาหารพื้นเมืองของคนเหนือ ที่เขาจะเอาข้าวมาคลุกกับเลือดหมูห่อด้วยใบตอง แล้วนำไปนึ่งหอมๆเลย ปกติเมนูนี้จะกินคู่กับกระเทียมเจียวและพริกทอด แต่วันนี้เจจะเพิ่มปีกไก่ทอดมาทานคู่กัน เพิ่มความอร่อยขึ้นไปอีก ขั้นตอนการทำไม่ยากเลยนะ ตามเจมาเข้าครัวเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ ขั้นตอนแรกนำหมูสับมาผสมคลุกเคล้ากับเลือดหมู ใส่ให้หมูสับชุ่มเลือดไปเลย เวลานำไปนึ่งข้าวจะได้ไม่แห้ง ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย และซอสหอยนางรม จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วนำไปพักไว้ค่ะ ได้ที่แล้วก็นำมาผสมคลุกเคล้ากับข้าวเปล่าที่เตรียมไว้ค่ะ จะใช้เป็นข้าวเก่าก็ได้นะคะ ถ้าปริมาณข้าวเยอะเกินไป จะใส่เลือดหมูหรือน้ำเปล่าลงไปอีกก็ได้นะคะ เพื่อที่เวลานำไปนึ่งมาแล้วข้าวจะได้ไม่แข็ง ได้ที่แล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ ต่อไปเราจะเอาข้าวที่เตรียมไว้มาห่อด้วยใบตอง วางใบตองไว้สองชั้น ตักข้าววางตรงกลางประมาณหนึ่งทัพพี จากนั้นก็ห่อตรงปลายเข้าหากัน แล้วใช้ไม้จิ้มฟันกัดเอาไว้ค่ะ ห่อจนครบก็เตรียมไปหม้อนึ่งกันค่ะเมื่อน้ำเดือดแล้วก็นำข้าวกั๊นจิ๊นที่ห่อเตรียมไว้ไปวางไว้บนหม้อนึ่งได้เลย จากนั้นก็ปิดฝานึ่งทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำปีกไก่ทอดเอาไว้กินคู่กันค่ะ เราก็เอาปีกไก่มาเฉือนให้ทั่วก่อนนะคะ รสชาติจะได้ซึมเข้าเนื้อแบบอร่อยแบบถึงเนื้อถึงใจเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปหมักค่ะ สูตรเจ๊จะหมักด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย แป้งทอดกรอบ แล้วก็ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้ทั่ว เติมน้ำเย็นลงไปเล็กน้อย แล้วคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน น้ำเย็นจะช่วยให้แป้งเกาะกันแน่นมากขึ้น เป็นเทคนิคเวลาทำเมนูทอดกรอบค่ะ ตั้งกระทะเทน้ำมันให้ท่วม เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็นำปีกไก่ลงไปทอดในกระทะได้เลย วางไปทีละชิ้นทอดให้เต็มกระทะเลยนะ คอยพลิกกลับด้านให้สุกจนทั่ว ได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันพักไว้ให้หายร้อนค่ะ ข้าวกั๊นจิ๊นร้อนๆหอมๆ กินคู่กันกับปีกไก่ทอดช่ำๆ เพิ่มสีสันความน่ากินเข้าไปอีก ผักที่กินคู่กันกับข้าวกั๊นจิ๊นก็จะมีแตงกวา หอมแดงซอย ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกทอด ใครชอบพริกใครชอบเปรี้ยวๆจะมีมะนาวไว้เพิ่มรสชาติก็ได้นะคะ เพิ่มผักชีสัก สองสาม ต้น โรยกระเทียมเจียวกรอบๆ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูข้าวกั๊นจิ๊นหรือข้าวเงี้ยว เมนูพื้นถิ่นของคนเหนือ สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ